ชื่ออ้อมค่ะ ธนัชกัญ สุนทรวงศ์ค่ะ เป็นนักกีฬาทีมชาติไทยกีฬาซับบอร์ดค่ะ ซับบอร์ดเป็นกีฬาทางน้ำที่ได้รับความนิยมจากต่างประเทศมานานมากแล้วค่ะ พัฒนามาจากตัวเซิร์ฟบอร์ดค่ะ ผสมกับคายัก เพิ่งจะเริ่มได้รับความนิยมสูงในปีถึง 2 ปีที่ผ่านมาในประเทศไทย กีฬาซับบอร์ดเป็นกีฬาทางน้ำที่มีความพิเศษ เป็นกีฬาที่ผ่อนคลาย relax ชมวิวท่องเที่ยว หรือจะเอาไปใช้เป็นกีฬาสำหรับการแข่งขันระดับโลกได้เลย เป็นกีฬาที่เล่นได้ทั้งฟิตเนส เอามาโยคะก็ได้เขาจะเรียกว่า SUP โยคะ หรือว่าจะเอามาทำกิจกรรมสำหรับเด็ก เขาเรียกว่า SUP Kids ก็ได้ค่ะ หรือจะเอาไป touring ก็ได้ค่ะ เรียกว่า SUP touring หรือจะเป็น SUP racer สำหรับการแข่งขันเลยก็ได้ค่ะ เป็นกีฬาที่มีความพิเศษตรงที่เล่นได้หลากหลายมากๆค่ะ ก้าวแรกที่เดินลงหาดที่เบลล่าคอสตาเท้าที่สัมผัสทรายมีความละเอียดนุ่มแตกต่างจากหัวหินที่อื่นๆมากๆค่ะ ครั้งแรกที่มาเล่นซับบอร์ดที่เนี่ย รู้สึกเลยว่าใช่แล้วแหละ ที่เนี่ยคือ location ที่ฉันตกหลุมรัก การเล่นในที่บรรยากาศสวยๆแบบนี้มันช่วยให้เรารู้สึก relax ผ่อนคลาย รู้สึกได้ว่าเรามาทิ้งกายทิ้งใจได้ที่นี่ เป็นสถานที่เราได้สัมผัสถึงการพักผ่อนอย่างแท้จริงค่ะ ทรายของที่นี่ค่ะ ทรายละเอียดมาก ความสมบูรณ์ของธรรมชาติสูงมากค่ะ มีทั้งปูเสฉวนให้ดู มีปูลมแตกต่างจากหาดอื่นๆในหัวหิน เป็นหาดที่มีเสน่ห์ลึกๆที่เรายังอยากรู้จักเขาอีกเยอะเลยค่ะ ชายหาดที่นี่ปลอดภัยสูงมาก ด้วยความที่ว่าหนึ่งไม่มีหิน พอเราเล่นกีฬาทางน้ำอะค่ะ ตัวก้อนหินหรืออะไรพวกนี้ค่ะ คือจะทำให้เราเกิดอันตรายได้ ความเรียบของหน้าหาดคลื่นลมที่เงียบสงบทำให้เราเล่นกีฬาซับบอร์ดได้อย่างปลอดภัยค่ะ ในช่วงเช้าจะเป็นบรรยากาศที่น้ำเรียบเงียบสงบ พอช่วงบ่ายเขาจะมีเสน่ห์ของการที่มีกระแสลมเบาๆ สามารถเอาซับมา surf ได้เลยทีเดียว อ้อมก็เลยอยากให้เด็กๆ เยาวชน แล้วก็ผู้ที่สนใจการเล่นกีฬาทางน้ำค่ะ ได้มาทำ activity ที่นี่ ที่นี่นอกจากสนุกกับการเล่นกีฬาทางน้ำยังได้สัมผัสกับความสมบูรณ์ของธรรมชาติมากๆค่ะ อ้อมเชื่อมั่นว่าทุกคนที่มาเล่นซับบอร์ดที่เนี่ยค่ะ จะได้ทั้งความสนุกและประทับใจกลับไปแน่นอนค่ะ